สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง Mindset ที่ทำให้คุณชนะคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก ใช้ชีวิตแบบเดิมซ้ำๆ แต่มีแค่ส่วนน้อย ที่คิดไม่เหมือนใคร และไปได้ไกลกว่า คลิปนี้จะพาคุณรู้ Mindset ที่ทำให้คุณชนะคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่ด้วยโชค ไม่ใช่ด้วยพรสวรรค์ แต่ด้วยวิธีคิด ถ้าคุณพร้อมพัฒนาตัวเอง คลิปนี้จะเปลี่ยนมุมมองคุณ ตั้งแต่วินาทีแรก หนึ่ง ทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากทำ เพราะความแตกต่างของชีวิตไม่ได้เกิดจากความเก่งที่มากกว่าใคร แต่มาจากการยอมทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ ปฏิเสธตั้งแต่ต้น โลกนี้ไม่ได้เอียง เข้าข้างคนขยันหรือคนเก่ง แต่มันเอียงเข้าข้างคนที่ทำ ในวันที่ไม่มีใครอยากทำ วันที่เหนื่อย วันที่ง่วง วันที่ท้อ วันที่ไม่มีใครเห็นค่า วันที่ความสบายเรียกหา แต่คุณเลือกจะไม่ตอบมัน คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แพ้เพราะโง่ พวกเขาแพ้เพราะเลือกง่ายเกินไป เลือกตื่นสาย เลือกเลื่อนพรุ่งนี้ เลือกพักก่อน เลือกความสบายระยะสั้น แล้วหวังผลลัพธ์ระยะยาว ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นจริง การตื่นเช้าไม่ใช่เรื่องพิเศษ แต่สิ่งที่พิเศษ คือการตื่นในวันที่ไม่อยากตื่น การฝึกซ้ำไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้น แต่มันคือสิ่งที่สร้าง ความได้เปรียบแบบเงียบๆ การอ่านไม่ใช่เรื่องเท่ แต่คือการสะสมความคิด ที่ทำให้คุณคิดได้ลึกกว่าคนอื่น การคิดและวางแผน ไม่ใช่เรื่องที่เห็นผลทันที แต่มันคือการตัดสินใจ ที่ช่วยให้ชีวิตไม่หลงทาง คนส่วนใหญ่ไม่อยากทำสิ่งเหล่านี้ เพราะมันไม่ให้รางวัลทันที ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชม มีแค่ความเงียบ และความเหนื่อยที่ต้องรับผิดชอบเอง แต่ชีวิตของคนที่ไปไกล มักถูกสร้างในช่วงเวลาที่ไม่มีใครสนใจ คุณไม่ได้ชนะคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียว คุณชนะพวกเขาทุกเช้าที่คุณลุกขึ้นก่อน ทุกวันที่คุณฝึกทั้งที่ยังไม่เก่ง ทุกวันที่คุณอ่านทั้งที่ยังไม่เห็นผล ทุกวันที่คุณคิด แทนที่จะปล่อยชีวิตไหลไปตามอารมณ์ ความสำเร็จไม่ใช่การทำสิ่งยิ่งใหญ่ แต่มาจากการทำสิ่งธรรมดา ในวันที่คนอื่นเลือกจะหยุด คนที่เลือกสบาย มักต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อหนีความลำบาก แต่คนที่เลือกก้าวหน้า ยอมลำบากช่วงหนึ่ง เพื่อไม่ต้องหนีอะไรไปตลอดชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใคร แค่คุณต้องกล้าทำในวันที่คนอื่นไม่ทำ กล้าทนในวันที่คนอื่นถอย กล้าอดในวันที่คนอื่นเอาใจตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไป ผลลัพธ์จะค่อยๆแยกคนออกจากกัน ไม่ใช่ด้วยเสียง แต่ด้วยระยะทาง วันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมา แล้วเข้าใจว่าทำไมการตื่นเช้า การฝึกซ้ำ การอ่าน การคิด การวางแผน ถึงเปลี่ยนชีวิตได้จริง เพราะในวันที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกสบาย คุณเลือกก้าวหน้า และการเลือกนั้นกำหนดทั้งชีวิตของคุณ ตั้งแต่วินาทีนั้นเอง สอง ไม่โทษใครนอกจากตัวเอง ประโยคนี้ฟังดูหนัก แต่คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริง คนที่โทษดวง โทษสังคม โทษคนอื่น อาจรู้สึกดีขึ้นชั่วคราว เพราะอย่างน้อยความผิดก็ไม่ใช่ของตัวเอง แต่สิ่งที่ตามมา คือการยอมยกพวงมาลัยชีวิต ให้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อคุณโทษดวง คุณกำลังบอกตัวเองว่า คุณเปลี่ยนอะไรไม่ได้ เมื่อคุณโทษคนอื่น คุณกำลังบอกตัวเองว่า ชีวิตคุณอยู่ในมือคนอื่น นั่นคือเหตุผลที่คนแพ้ติดอยู่ที่เดิม ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขาไม่เคยรับผิดชอบ คนชนะไม่ใช่คนที่ไม่เคยเจอปัญหา แต่คือคนที่ไม่เสียเวลาถามว่าใครผิด เขาถามแค่ว่า ฉันต้องปรับอะไร คำถามนี้เปลี่ยนทุกอย่าง เพราะทันทีที่คุณถามแบบนี้ อำนาจทั้งหมดกลับมาอยู่ในมือคุณ ถ้าคุณต้องปรับวิธีคิด คุณเริ่มเรียนรู้ ถ้าคุณต้องปรับวินัย คุณเริ่มลงมือ ถ้าคุณต้องปรับทัศนคติ คุณเริ่มโต คนชนะรู้ดีว่าโลกไม่ยุติธรรม เขาไม่ได้ปฏิเสธความจริงข้อนี้ แต่เขาไม่ใช้มันเป็นข้ออ้าง เขาใช้มันเป็นสนามฝึก ในวันที่โดนเอาเปรียบ เขาฝึกความนิ่ง ในวันที่ล้มเหลว เขาฝึกการแก้เกม ในวันที่ไม่มีใครช่วย เขาฝึกพึ่งพาตัวเอง การไม่โทษใคร ไม่ใช่การแบกความผิดทุกอย่างไว้คนเดียว แต่คือการยอมรับว่า ไม่ว่าต้นเหตุจะมาจากไหน ปลายทางยังเลือกได้ ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยน ในวันที่คุณเลิกถามว่า ทำไมมันถึงเกิดกับฉัน แล้วเปลี่ยนเป็น ฉันจะทำยังไงต่อดี คนแพ้ต้องการความยุติธรรมจากโลก คนชนะสร้างความยุติธรรมให้ตัวเอง เมื่อคุณหยุดโทษ คุณจะหยุดเสียพลัง พลังนั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นการพัฒนา เป็นการแก้ไข เป็นการเติบโต สุดท้ายแล้ว คนที่ไปไกลที่สุดในชีวิต ไม่ใช่คนที่โชคดีที่สุด แต่คือคนที่กล้ายอมรับว่า ชีวิตนี้ไม่มีใครต้องรับผิดชอบแทนเขา นอกจากตัวเขาเอง สาม กล้าช้าเพื่อให้ไกล ประโยคนี้สวนทางกับโลกที่เร่งรีบ แต่กลับเป็นความจริง ของคนที่ไปได้ไกลจริงในชีวิต โลกสอนให้เรารีบ รีบสำเร็จ รีบมี รีบโชว์ รีบอวด รีบพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าเราดีแค่ไหน แต่โลกไม่เคยสอนว่า ความรีบ อาจพาเราไปไม่ถึงไหนเลย คนจำนวนมากไม่ได้แพ้เพราะไม่เก่ง แต่แพ้เพราะอยากเห็นผลเร็วเกินไป แพ้เพราะใจร้อน แพ้เพราะทนกับช่วงที่ไม่มีใครเห็นค่าไม่ได้ การกล้าช้า ไม่ใช่การขี้เกียจ ไม่ใช่การผัดวัน แต่คือการเลือกเติบโตให้ลึก แทนที่จะโตให้ไว คนที่รีบโชว์ มักต้องใช้พลังไปกับการรักษาภาพลักษณ์ แต่คนที่ไม่รีบอวด เอาพลังทั้งหมดไปสร้างรากฐาน รากฐานคือสิ่งที่ไม่มีใครเห็น เหมือนรากไม้ที่ต้องใช้เวลานาน ฝังลึก เงียบ และดูเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น แต่วันหนึ่ง รากนั้นจะทำให้ต้นไม้ยืนได้ โดยไม่ต้องพยุง ไม่กลัวลม ไม่กลัวพายุ การสะสมความเก่งแบบเงียบๆ คือการยอมเป็นคนธรรมดา ในสายตาคนอื่น แต่กำลังกลายเป็นคนอันตราย ในสนามจริง คุณอาจดูช้ากว่าใคร คุณอาจยังไม่มีอะไรให้อวด คุณอาจยังไม่ถูกพูดถึง แต่ในขณะที่คนอื่นใช้เวลาเปรียบเทียบ คุณใช้เวลาฝึก ในขณะที่คนอื่นรอคำชม คุณรอความแข็งแกร่ง ในขณะที่คนอื่นอยากให้โลกเห็น คุณอยากให้ตัวเองเก่งขึ้นจริง คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หยุดไปก่อนที่จะไปถึงศักยภาพของตัวเอง ไม่ใช่เพราะทางมันไกลเกินไป แต่เพราะเขาไม่อยากเดิน ในช่วงที่ยังไม่มีรางวัล การกล้าช้า คือการยอมเดินในช่วงที่ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีไลค์ ไม่มีคำยอมรับ มีแค่ความเชื่อเงียบๆว่า ถ้ายังทำต่อไปเดี๋ยวมันจะถึงเอง คนที่ไปไกล ไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุดในช่วงแรก แต่คือคนที่ไม่หยุดวิ่งในวันที่เหนื่อย และไม่หลงทางในวันที่ไม่มีใครดู การไม่รีบอวด ทำให้คุณไม่ต้องรีบสำเร็จแบบปลอมๆ ไม่ต้องสร้างภาพ ไม่ต้องรีบเป็นในสิ่งที่ยังไม่เป็น คุณให้เวลาตัวเองเติบโต ให้เวลาความสามารถตามทันความฝัน ให้เวลาจิตใจแข็งแรงพอจะรับความสำเร็จ เพราะความสำเร็จที่มาเร็ว ถ้าใจยังไม่โตพอ มันจะกลายเป็นภาระ ไม่ใช่ของขวัญ คนที่ชนะคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่คนที่ดูเหนือกว่าทุกวัน แต่คือคนที่เหนือกว่าตัวเองเมื่อวาน วันแล้ววันเล่า แบบที่ไม่มีใครเห็น วันหนึ่ง ความเงียบจะดังเอง ความช้าจะกลายเป็นความมั่นคง และระยะทางจะพิสูจน์ทุกอย่าง ในวันที่คนอื่นเริ่มหมดแรง คุณยังเดินต่อ ในวันที่คนอื่นเริ่มสงสัย คุณเริ่มมั่นใจ ในวันที่คนอื่นถามว่า คุณหายไปไหน คุณจะยิ้ม เพราะคุณไม่ได้หายไป คุณแค่กำลังไปไกล การกล้าช้า คือการเคารพเส้นทางของตัวเอง ไม่เร่ง ไม่เปรียบเทียบ ไม่ลดมาตรฐานชีวิตเพื่อเอาใจใคร และนั่นแหละ คือเหตุผลที่คนที่กล้าช้า มักเป็นคนที่ไปได้ไกล กว่าคนส่วนใหญ่เสมอ สี่ ใช้เวลาพัฒนาตัวเองมากกว่าบ่นชีวิต ประโยคนี้เรียบง่าย แต่เปลี่ยนชะตาชีวิตคนได้ทั้งชีวิต ชีวิตไม่ง่ายสำหรับใคร ทุกคนมีเหตุผลให้บ่นได้เหมือนกัน งานหนัก เงินไม่พอ คนไม่เข้าใจ โอกาสไม่เท่ากัน โลกไม่ได้ยุติธรรม และมันไม่เคยสัญญาว่าจะยุติธรรม แต่สิ่งที่แยกคนออกจากกัน ไม่ใช่ปัญหาที่เจอ คือวิธีใช้เวลาเมื่อเจอปัญหา คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้พลังชีวิตไปกับการบ่น บ่นซ้ำ บ่นเรื่องเดิม บ่นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ยิ่งบ่น ยิ่งรู้สึกแย่ ยิ่งรู้สึกแย่ ยิ่งไม่อยากลงมือ สุดท้ายชีวิตก็วนอยู่ที่เดิม การบ่นไม่ใช่ความผิด แต่มันกลายเป็นปัญหา เมื่อมันกินเวลาที่ควรเอาไปพัฒนา ในขณะที่คนส่วนใหญ่ถามว่า ทำไมชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้ มีคนส่วนน้อยถามว่า ถ้าไม่อยากเป็นแบบนี้ ฉันต้องเก่งขึ้นด้านไหน คนที่เลือกพัฒนาตัวเอง ไม่ได้มีชีวิตที่ดีกว่าตั้งแต่ต้น เขาแค่ไม่ยอมเสียเวลาทั้งวัน ไปกับการสงสารตัวเอง เขาอาจเหนื่อย อาจท้อ อาจรู้สึกไม่ยุติธรรม แต่เขาไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนั้น มาขโมยอนาคตของเขา แทนที่จะบ่นว่าไม่เก่ง เขาเรียน แทนที่จะบ่นว่าไม่มีโอกาส เขาฝึก แทนที่จะบ่นว่าไม่มีใครช่วย เขาลงมือ การเรียนรู้ในวันที่ไม่มีใครบังคับ คือสิ่งที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำ การฝึกในวันที่ยังไม่เก่ง คือสิ่งที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากเจอ การลงมือในวันที่ยังไม่มั่นใจ คือสิ่งที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลีกเลี่ยง และนั่นแหละ คือเหตุผลที่ผลลัพธ์ไม่เท่ากัน การพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่เรื่องเท่ ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะเห็นทันที มันคือการนั่งกับตัวเอง ยอมรับข้อบกพร่อง และกล้าปรับปรุงมันทีละนิด มันคือการอ่านในวันที่อยากพัก ฝึกในวันที่ยังไม่เห็นผล ทำในวันที่ไม่มีแรงจูงใจ คนที่เลือกเส้นทางนี้ อาจดูเงียบ อาจดูธรรมดา อาจดูเหมือนยังไม่ไปไหน แต่ภายใน เขากำลังสะสมสิ่งที่ไม่มีใครแย่งไปได้ ทักษะ วินัย วิธีคิด และความแข็งแรงของใจ คนที่บ่นเก่ง อาจพูดได้ดี แต่ชีวิตไม่ขยับ คนที่พัฒนาตัวเองเงียบๆ อาจพูดน้อย แต่ชีวิตค่อยๆไกลออกจากจุดเดิม วันหนึ่ง ช่องว่างจะชัดขึ้น ไม่ใช่เพราะใครโชคดีกว่า แต่เพราะใครใช้เวลาได้คุ้มกว่า ในวันที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเล่าเรื่องเดิมด้วยน้ำเสียงเดิม คุณมีเรื่องใหม่ให้ตัวเองภูมิใจ ในวันที่คน เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ยังหวังให้โลกเปลี่ยน คุณเปลี่ยนตัวเองไปแล้ว ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนในวันที่คุณบ่นถูก แต่เปลี่ยนในวันที่คุณลงมือ แม้จะยังไม่พร้อม การเลือกพัฒนาตัวเอง คือการบอกกับชีวิตว่า ฉันอาจควบคุมทุกอย่างไม่ได้ แต่ฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวเอง อ่อนแอเหมือนเดิม และสุดท้าย คนที่ชนะคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยบ่น แต่คือคนที่บ่นน้อยลง และทำมากขึ้นทุกวัน ห้า ยอมลำบากก่อนเพื่อสบายทีหลัง ประโยคนี้ไม่ใช่คำปลอบใจ แต่มันคือความจริงที่คนส่วนใหญ่ ไม่อยากยอมรับ ชีวิตไม่เคยถามเราว่าอยากลำบากไหม มันแค่บังคับให้เราเลือกว่า จะลำบากแบบไหน ลำบากตอนนี้ หรือลำบากไปตลอดชีวิต คนจำนวนมากกลัวความเหนื่อยในวันนี้ แต่กลับไม่กลัวความทุกข์ที่ยาวนาน เขาเลือกเลี่ยงงานหนัก เลี่ยงการฝึก เลี่ยงการพัฒนาตัวเอง เพราะมันไม่สบาย เพราะมันเหนื่อย เพราะมันต้องอดทน แล้ววันหนึ่ง ความไม่สบายเล็กๆที่เคยเลี่ยง จะกลายเป็นภาระใหญ่ที่หนีไม่ได้ การเลือกเหนื่อยวันนี้ ไม่ใช่การทรมานตัวเอง แต่คือการตัดสินใจอย่างมีสติ ว่าความเหนื่อยที่สร้างอนาคต ดีกว่าความสบายที่ทำลายชีวิต คนที่ยอมลำบากก่อน รู้ดีว่าไม่มีใครรอดจากความเหนื่อยได้ แต่เขาเลือกเหนื่อยในสิ่งที่มีค่า เหนื่อยกับการเรียน เหนื่อยกับการฝึก เหนื่อยกับการสร้างวินัย เหนื่อยกับการอดใจ ไม่เอาทุกอย่างตามอารมณ์ ความเหนื่อยแบบนี้ อาจไม่มีใครเห็น อาจไม่มีใครชม อาจไม่มีใครเข้าใจ แต่มันกำลังค่อยๆ ซื้ออิสระในอนาคต คนที่เลือกสบายก่อน มักต้องทำงานที่ไม่รัก อยู่ในชีวิตที่ไม่เลือก รับผลลัพธ์ที่ไม่ภูมิใจ เพราะเขาเคยหนีความเหนื่อยเล็กๆ ในวันที่ยังเลือกได้ ความทุกข์ที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การทำงานหนัก แต่คือการตื่นขึ้นมา แล้วรู้ว่าชีวิตติดอยู่ในที่ที่ไม่อยากอยู่ และไม่มีแรงจะเปลี่ยนอะไรแล้ว การยอมลำบากก่อน คือการเคารพชีวิตในอนาคตของตัวเอง เป็นการบอกกับตัวเองว่า ฉันยอมเสียสบายวันนี้ เพื่อไม่ต้องเสียทั้งชีวิต คุณอาจต้องตื่นก่อนคนอื่น ทำงานมากกว่าคนอื่น อดทนมากกว่าคนอื่น เงียบกว่าคนอื่น และได้ช้ากว่าคนอื่น แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ มันแปลว่าคุณกำลังสร้างบางอย่าง ที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าสร้าง ทุกหยดเหงื่อในวันนี้กำลังลดน้ำตาในวันข้างหน้า ทุกวันที่คุณเลือกทำในสิ่งที่ยากกำลังทำให้วันข้างหน้ามีทางเลือกมากขึ้น คนที่สบายจริง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยเหนื่อย แต่คือคนที่เหนื่อยถูกเรื่อง เหนื่อยในช่วงเวลาที่เหมาะสม วันหนึ่ง คุณจะเข้าใจว่า ความลำบากที่คุณเคยบ่นคือของขวัญที่ทำให้คุณไม่ต้องทุกข์ซ้ำ และเมื่อมองย้อนกลับมา คุณจะขอบคุณตัวเอง ที่ไม่หนี ไม่ผัดวัน ไม่เลือกสบายง่ายๆ เพราะคุณรู้แล้วว่า ความสบายที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการหลีกเลี่ยงความเหนื่อย แต่มาจากการกล้ารับมันไว้ ตั้งแต่วันที่ยังเลือกได้ หก ฟังน้อยลงคิดเองมากขึ้น ประโยคนี้ไม่ใช่การต่อต้านใคร แต่คือการทวงสิทธิ์ในการใช้ชีวิตของตัวเองกลับมา โลกเต็มไปด้วยเสียง เสียงคำแนะนำ เสียงความเห็น เสียงความกลัวของคนอื่น เสียงประสบการณ์ของคนที่ไม่ใช่เรา ถ้าคุณฟังทุกเสียง คุณจะไม่มีวัน ได้ยินเสียงของตัวเองเลย คนส่วนใหญ่เชื่อเสียงคนอื่น เพราะมันปลอดภัย ทำตามแล้วไม่ต้องรับผิดชอบเต็มๆ ถ้าผิดก็โทษได้ว่าเขาบอกมาแบบนี้ แต่ชีวิตที่เดินตามเสียงคนอื่น ไม่เคยพาใครไปไกล กว่าคนที่ออกเสียงนั้น การคิดเอง คือความกล้าชนิดหนึ่ง เพราะมันหมายถึงการยอมรับความเสี่ยง ยอมรับว่าถ้าพลาด จะไม่มีใครรับแทน คนที่เชื่อการทดลองและประสบการณ์ ไม่ได้ฉลาดกว่าคนอื่น เขาแค่ไม่ยอมฝากชีวิตไว้กับคำพูดลอยๆ เขาเลือกลงมือ เลือกลอง เลือกผิด เลือกเรียนรู้จากแผลจริง ไม่ใช่จากทฤษฎี ของคนที่ไม่เคยเดินเส้นทางเดียวกัน เสียงส่วนใหญ่ในโลก ไม่ได้มาจากคนที่ประสบความสำเร็จ แต่มาจากคนที่อยากอธิบาย ว่าทำไมเขาถึงไม่กล้าลอง ถ้าคุณเชื่อทุกคำเตือน คุณจะไม่ก้าว ถ้าคุณเชื่อทุกความกลัว คุณจะหยุดตั้งแต่ยังไม่เริ่ม การฟังน้อยลง ไม่ใช่การปิดหู แต่คือการคัดกรอง ฟังเพื่อเข้าใจ แต่ไม่เอามาตัดสินชีวิตแทนคุณ คนที่คิดเองมากขึ้น จะเริ่มเห็นโลกชัดขึ้น เพราะเขาไม่ได้มองผ่านสายตาคนอื่น เขามองผ่านบทเรียนของตัวเอง บทเรียนพวกนี้ อาจเจ็บ อาจช้า อาจทำให้พลาดมากกว่าคนอื่น แต่ทุกบทเรียนเป็นของแท้ ไม่มีใครเอาไปจากคุณได้ ประสบการณ์ คือครูที่ไม่โกหก มันไม่ปลอบ ไม่อวย แต่มันสอนตรงไปตรงมา เมื่อคุณล้ม คุณรู้ว่าล้มเพราะอะไร เมื่อคุณสำเร็จ คุณรู้ว่ามันมาจากอะไร นี่คือพลังที่คนส่วนใหญ่ไม่มี เพราะเขาไม่เคยเป็นเจ้าของการตัดสินใจจริงๆ วันหนึ่ง คุณจะไม่ต้องถามใครว่า ควรทำอะไรต่อดี เพราะคุณอ่านสถานการณ์เป็น คิดเป็น และเชื่อใจตัวเองได้ คนที่ไปไกล ไม่ได้เดินเร็วเพราะฟังเก่ง แต่เดินมั่นคงเพราะคิดเอง และเมื่อถึงจุดหนึ่ง เสียงรอบข้างจะเบาลงเอง ไม่ใช่เพราะมันหายไป แต่เพราะคุณไม่ต้องพึ่งมันอีกต่อไป ฟังน้อยลง คิดเองมากขึ้น ทดลองเอง ล้มเอง เรียนรู้เอง นั่นไม่ใช่เส้นทางที่ง่าย แต่มันคือเส้นทางเดียว ที่จะพาคุณไปใช้ชีวิต ในแบบที่เป็นของคุณจริงๆ เจ็ด เลือกคบคนที่พาเติบโต ประโยคนี้ไม่ได้หมายถึงการดูถูกใคร แต่มันคือการเคารพชีวิตของตัวเอง มนุษย์ไม่ได้เติบโตจากความตั้งใจล้วนๆ เราเติบโตจากสิ่งที่ล้อมรอบเราในทุกวัน คำพูดที่ได้ยิน ความคิดที่ซึมเข้ามาโดยไม่รู้ตัว มาตรฐานที่ถูกยอมรับเป็นเรื่องปกติ สิ่งแวดล้อม เท่ากับความเร็วชีวิต ถ้าคุณอยู่ในที่ที่ทุกคนคิดแค่ว่า วันนี้จะผ่านไปยังไง ชีวิตคุณก็จะเดินด้วยจังหวะเดียวกัน ถ้าคุณอยู่ในที่ที่ทุกคนคุยเรื่องอนาคต ชีวิตคุณจะเริ่มขยับโดยไม่ต้องฝืน คนที่เราคบ ไม่ได้เปลี่ยนเราในวันเดียว แต่เขาจะค่อยๆ เปลี่ยนเพดานความคิดของเรา ถ้าคนรอบตัวบอกว่า แค่นี้ก็ดีแล้ว คุณจะหยุดเร็ว ถ้าคนรอบตัวถามว่า มันไปได้ไกลกว่านี้ไหม คุณจะเริ่มมองเห็นทางใหม่ การเลือกอยู่กับคนที่คิดไกล ไม่ใช่การหนีเพื่อนเก่า แต่คือการเลือกอนาคตของตัวเอง เพราะคนที่คิดไกล จะไม่ดึงคุณกลับไปหาความสบาย เขาจะทำให้คุณอึดอัด ในทางที่ดี อึดอัดที่ต้องเก่งขึ้น อึดอัดที่ต้องคิดลึกขึ้น อึดอัดที่ต้องซื่อสัตย์กับศักยภาพของตัวเอง ความอึดอัดแบบนี้ คือราคาของการเติบโต คนที่พาเติบโต ไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าเสมอ แต่เขาจะไม่ยอมให้คุณหลอกตัวเอง เขาไม่ปรบมือให้กับข้ออ้าง เขาไม่สนับสนุนการโทษโชค เขาจะถามคุณว่า ถ้าอยากได้มากกว่านี้ คุณพร้อมเปลี่ยนอะไร เมื่อคุณอยู่กับคนแบบนี้นานพอ คุณจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง โดยอัตโนมัติ เริ่มใช้เวลามีค่ามากขึ้น เริ่มจริงจังกับชีวิตมากขึ้น และวันหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่าความคิดเดิมๆ มันเล็กเกินไปสำหรับคุณ คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดอยู่ที่เดิม ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีโอกาส แต่เพราะเขาอยู่ในวงที่ไม่มีใครดันใคร วงที่ทุกคนปลอบกัน แต่ไม่พากันไปไหน ในขณะที่คนส่วนน้อย เลือกอยู่ในวงที่ท้าทาย วงที่ทำให้เห็นว่า ยังมีอะไรให้ไปต่ออีกไกล สิ่งแวดล้อมที่ดี ไม่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น แต่มันทำให้ชีวิตคุ้มขึ้น คุณอาจต้องเดินช้าลงช่วงหนึ่ง เพื่อเปลี่ยนวง เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนคนที่คุณใช้เวลาด้วย แต่นั่นคือการตัดสินใจ ที่เร่งความเร็วชีวิตในระยะยาว เมื่อคุณเลือกคบคนที่พาเติบโต คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนเพื่อน คุณกำลังเปลี่ยนมาตรฐานชีวิต และเมื่อมาตรฐานเปลี่ยน การกระทำจะเปลี่ยน ผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนตาม สุดท้ายแล้ว ชีวิตที่ไปไกล ไม่เคยเกิดจากการพยายามคนเดียว แต่มาจากการเลือกอยู่ในที่ ที่ไม่ปล่อยให้คุณหยุดเติบโต แปด ทำเงียบๆแต่จริงจัง ประโยคนี้อาจไม่เร้าใจ ในโลกที่ทุกอย่างต้องดัง แต่กลับเป็นวิธีใช้ชีวิตของคนที่ไปได้ไกลจริง โลกวันนี้เต็มไปด้วยการประกาศ ประกาศเป้าหมาย ประกาศความฝัน ประกาศว่ากำลังจะทำอะไร แต่มีไม่กี่คนที่ประกาศแล้วทำจนถึงที่สุด การทำเงียบๆ ไม่ใช่เพราะกลัวคนไม่เห็น แต่เพราะไม่อยากเสียพลัง ไปกับการอธิบาย ในขณะที่ยังไม่มีอะไรพิสูจน์ คนที่จริงจังกับชีวิต ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ เขารู้ว่าเสียงคำพูด ไม่มีน้ำหนักเท่าการกระทำที่ทำซ้ำทุกวัน การทำเงียบๆ ทำให้คุณไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องกดดันตัวเองให้ดูเก่งก่อนจะเก่งจริง คุณได้ใช้พลังทั้งหมด ไปกับการฝึก การเรียน การปรับ การล้ม การลุก ความเงียบ คือพื้นที่ที่ความเก่งเติบโตได้เร็วที่สุด เพราะไม่มีสายตาคอยตัดสิน ไม่มีคำพูดคอยบั่นทอน ไม่มีความคาดหวังจากใคร นอกจากตัวคุณเอง คนจำนวนมาก เริ่มต้นด้วยเสียงดัง แต่ไปไม่ถึงไหน เพราะพลังหมดไปกับการรักษาภาพ ในขณะที่บางคน แทบไม่มีใครรู้ว่า เขากำลังทำอะไร แต่ทุกวันเขาเก่งขึ้นจริง แข็งแรงขึ้นจริง ชัดเจนกับตัวเองขึ้นจริง ความจริงจัง ไม่ต้องมีพยาน มันอยู่ในวินัยที่ไม่มีใครเห็น อยู่ในวันที่ไม่มีแรงแต่ยังทำ อยู่ในคืนที่เหนื่อยแต่ยังเลือกเติบโต การไม่ประกาศทำให้คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร คุณไม่ต้องรีบสำเร็จ คุณไม่ต้องรีบชนะ คุณไม่ต้องรีบอวด คุณแค่ต้องซื่อสัตย์กับเส้นทาง เมื่อคุณทำเงียบๆ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น รู้ว่ากำลังทำไปเพื่ออะไร และกำลังไปทางไหน ไม่ใช่เพื่อคำชม ไม่ใช่เพื่อการยอมรับ แต่เพื่อชีวิตที่คุณภูมิใจจริงๆ ผลลัพธ์คือสิ่งเดียวที่โกหกไม่ได้ มันไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องพูดแทนตัวเอง ไม่ต้องโต้เถียง วันหนึ่ง คนจะเริ่มสังเกต ไม่ใช่เพราะคุณพูด แต่เพราะคุณเปลี่ยนไป วิธีคิดเปลี่ยน มาตรฐานชีวิตเปลี่ยน การตัดสินใจเปลี่ยน ผลลัพธ์เปลี่ยน และในวันนั้นคำพูดทั้งหมดจะไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะผลลัพธ์จะพูดแทนคุณเอง มันจะบอกว่า คุณไม่ได้เสียเวลา คุณไม่ได้ทำเล่นๆ คุณไม่ได้แค่ฝัน คุณทำจริง อดทนจริง และเดินมาไกล กว่าที่ใครเคยคิด การทำเงียบๆแต่จริงจัง ไม่ใช่เส้นทางที่หวือหวา แต่มันคือเส้นทางของคน ที่ตั้งใจใช้ชีวิตให้คุ้มที่สุด และคนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องดัง เพราะชีวิตของเขากำลังไปไกลอยู่แล้ว Mindset ที่คุณได้วันนี้ จะพาคุณออกจากวงเดิมๆ ถ้าคุณเริ่มลงมือจริง ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คนที่ชนะไม่ได้เก่งกว่า แต่คิดและทำต่างกว่า เอาสิ่งที่ได้จากคลิปนี้ ไปใช้ทันทีตั้งแต่วันนี้ และวันหนึ่ง คุณจะเป็นคนส่วนน้อย ที่ชนะคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนี้ ถ้าชอบฟังคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ